สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็เรามาเรามาชมวัดเก่าแก่ของ เนปาลอีกวัดหนึ่งดูสิงห์ ทางเข้าหน้าวัดนะ สิงห์ทางเข้าหน้าวัดเป็นอย่างนี้ สิงห์เข้าหน้าวัด ทางเข้าหน้าวัด เป็นอย่างนี้สิงห์ ทางเข้าหน้าวัด เราเข้าไปทางใน เราเข้าไปข้างใน สิงห์ อันนี้ทำจากหินเขาทำ โอ้เขาทำ หลายก้อนต่อต่อกันหินนะนี่หินหินหิน หินหินหิน หินหินโอ้โหเขาทำ ต่อต่อกัน หินหลายก้อนมาทำเป็นสิงห์ หน้าวัด หินหลายก้อนนั่นนี่เหมือนก้อนอิฐเลยเนี่ย เข้ามาแล้วเขาก็แกะสลักมั้ง โอ้เขาทำแบบนี้ หินหลายก้อนมาต่อกัน หินหลายก้อน หินสิงสองตัวเนี่ย ทำจากหินหลายก้อนมา แกะกัน แกะกันเป็นรูปสิง สวยงาม อันนี้ เป็นขนสิง แล้วเราเข้ามาชมข้างใน เข้ามาชมข้างใน
अनि कहाँ निक्लिन्छ, कहाँ कहाँ जाने?
เข้ามาชมข้างในนี่โอ้วัดเก่าแก่ สวยงาม วัดเก่าแก่โบราณโบราณ เมืองสงเป็นเมืองเก่าแก่จริงๆ ของเนปาล เนปาล นี่ไง อันนี้ก็เป็นที่ นั่นแหละมีพระพุทธรูปที่นั่นอีกทีหนึ่ง พระพุทธรูป สิงห์ทางเข้าสวยงามนะสิงห์ โอ้สวยงามสวยงาม สวยงามมากตรงนี้ อันนี้ปากทางเข้ามีสิงห์ ที่อยู่สวยงาม เขาเอาเอาหินมาแกะยังไง หินจากหินก้อนเดียวนี่ เจดีย์ โอ้เจดีย์ ทำจาก สิงห์นี้หินจากหินก้อนเดียวเราเข้ามาข้างใน เราเข้ามาข้างในเนาะ เข้ามาข้างในอีกทีหนึ่ง โอ้ เป็นวัดก็คนก็เข้ามา คนก็เข้ามาเยอะเลย คนก็เข้ามาข้างในเยอะเลย โอ้ สวยงามเลย ในข้างใน พระท่านก็ทำพิธี วัดเก่าแก่เออเนี่ย อันนี้อยู่ด้านข้างข้างใน สวยงามมาก เป็นพระพุทธรูปยืนตรงที่มุม เนปาลแต่ก่อนเป็นเมือง เมืองผู้ ทรงศีลทรงธรรมผู้มี เรียกว่า เป็นเมืองแห่ง ผู้ทรงศีลทรงธรรมพระพุทธเจ้าของเราจึง เลือกเอาประเทศเนปาลเป็นที่ จุติลงมา เกิดอยู่ที่ชมพูทวีปหรือแผ่นดินแห่งเมืองเนปาลแห่งนี้ นะ แต่ปัจจุบันนี้มันก็เปลี่ยนจาก สภาพเดิม ของผู้คนอันนี้เป็นรูป ของกษัตริย์มั้งของรูปของกษัตริย์ทรงเครื่อง เขาเอามาติดประดิษฐานไว้ตรงนี้ รูปเป็นรูปกษัตริย์เขา นี่เป็นรูปปั้น โอ้ ข้างใน นี่ไงอันนี้ซุ้มประตูเขาจะเป็นในลักษณะ ซุ้มประตูวัด นี่ ที่เขาไปสักการะ พระพุทธรูป เป็นพระพุทธรูปของ อ่า โอ้นี่รูปปั้น รูปปั้นอะไรต่างๆ สวยงาม สวยงามตามรูปทรง คล้ายกับ นี่แหละ บาหลีก็เอาไปจากนี่มั้งความเชื่อนิยม พุทธกับพราหมณ์ พุทธกับพราหมณ์ก็ คล้ายกัน พุทธกับพราหมณ์เขาก็ เอามาขมวดเข้ากัน หลังๆมานะเอามาเป็นยังไง อันนี้เป็นนี่เขาเอามา พราหมณ์ พราหมณ์เต็มเลยทีนี้เขามีพุทธมา ผสมผสาน มาผสมผสานเข้า รูปปั้น เหมือนอะไรเหมือนช้างเหมือน ครุฑเหมือนอะไร สัตว์ในเทพนิยาย สัตว์ในเทพนิยายเนาะ ดูม้าดูอะไรต่างๆแล้วเนี่ย สัตว์ในเทพนิยาย อันนี้เราก็มา ข้างบน เขาจะเป็นในลักษณะนี้ ก็จำลองแบบพระบรมมหาราชวังเมื่อกี้นี่ก็มาคล้ายกันนี่แหละ พระบรมมหาราชวัง เนี่ยเขาก็มีระฆังให้ตีด้วย นี่ก็ระฆัง มีระฆังให้ตีด้วย มีระฆังให้ตีด้วย โอ้เสียงกังวานมากเลยระฆัง เสียงระฆังดังกังวานมากเลย หลังคามุงด้วย อันนี้เป็นกระเบื้องดินเผา กับดินเผาทำจากดินเผาจริงๆ ที่นั่งรับแขกรับคนเขาก็อย่างนี้นะ ที่นั่งอยู่ข้างใน ที่นั่งเล่นนอนเล่น สบาย โอ้หลวงพ่อกำลังเข้ามา ขักอยู่ได้หลวงพ่อข้างในขักอยู่ได้ ขักอยู่ได้ข้างในเป็นรูปปั้นรูปอะไร หลวงพ่อกำลังเข้ามา
นี่เขาวิหาร
ครับ อันนี้ก็เก่าแก่ไม่ธรรมดา
โอ้ยพอเราสรุปพันปี
นี่นี่
ถ่ายข้างในเหรอ
ถ่ายแล้วครับ เข้าไปหลวงพ่อไปเข้าไปชมรูปปั้นงามจริงอันนี้หินหินนี่แกะจากหินก้อนเดียวเนี่ยตัวนี้ แต่สิ่งข้างหน้านั้นไม่รู้กี่ก้อน เขาแกะมา สวยงาม
นักเรียนเหมือนเหมือนอีสาน
อ่า นักเรียน ลูกหลาน อยู่ฮะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> สวยงาม อันนี้เป็นรูปเป็นรูปรูปกษัตริย์นั่นไง รูปกษัตริย์ยืนอยู่ประทับอยู่ตรงนั้นหลวงพ่อ ตรงข้างหน้าหลวงพ่อนะรูปรูปกษัตริย์ ดูเหมือนรูปกษัตริย์ ฮะ
สมัยอังกฤษเข้ามาครอง
เออสมัยอังกฤษ
เนี่ยถ่ายนี่ครับ
รูปกษัตริย์สมัยอังกฤษ
เจดีย์ทรงลังกา
เจดีย์ทรงลังกา อันนี้พุทธกับพราหมณ์ครึ่งหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย พุทธครึ่งหนึ่งพราหมณ์ครึ่งหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
เป็นพุทธมหายาน
พุทธมหายาน
ข้างใน
อ๋อ
องค์ข้างในเป็นพุทธ
โอ้
วัชรยาน
วัชรยาน แต่ดูดูรูปปั้นดูดูอะไรต่างๆมันเหมือนกันกับพราหมณ์อีกครึ่งหนึ่งนะครับ
วัชรยานก็ผสม
เออ วัชรยานเป็น สิงห์ วัชรยานก็คือพราหมณ์หลวงพ่อท่านบอกก็คือ รูปปั้น อันนี้เหมือน <laughs> ไม่รู้จะว่าเหมือนอะไร อ่า
พุทธ สิงห์
เออ พุทธครึ่งหนึ่งพราหมณ์ครึ่งหนึ่ง <laughs> พุทธครึ่งหนึ่งพราหมณ์ครึ่งหนึ่งอันนี้ครับ แผ่นทองที่ปิดข้างบนนะทองทองอะไรเลยหลวงพ่อทองคือยังวาวอยู่
ทองทาน
นี่เขาต้องเอาทองไป เขาเอาทองทำเป็นปราสาททำอะไรเนี่ย เป็นทอง เออ มาไหว้พระ อ่านี่เป็นพระพุทธรูป
วัดตาลาเหรอ
มหายาน
สักยมุนีบุตรสักยมุนี
อ๋อนี่วัด สักยะ มุนีโอ้สวยคือสวยแท้หลวงพ่องามแท้ งามแท้ โอ้งามสวยจริงๆยงจงสวยจริงๆอ่าสักยมุนี
Ya, Sakyamuni.
สวยจริงๆนะโซ เข้าไปถ่าย สวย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  สวยมากเลย
Uh, with shoe, without shoe.
ได้นะ
สวยมากเลย สี สีสวยสักยมุนี คือสักยะพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันนี่แหละ แต่สวยมาก เราไม่เข้ามานึกว่าเป็นอะไรนะ สวยมาก
กลับไม่กลับ
เป็นเนี่ยเป็นน้ำเก็บไว้ที่ ที่ที่ที่เมื่อกี้ที่วัดรามาเขาให้น้ำ
อ่า
อ๋อเป็นดอกบัว
ท่านด็อกเตอร์ รูปรูปรูปกษัตริย์อะไร
กษัตริย์ที่ที่เจ็ด
ฮะ
เนปาล
เหรอกษัตริย์องค์ที่เจ็ดของเนปาลเนาะ องค์นี้กษัตริย์องค์ที่เจ็ดของเนปาลครับบอก กษัตริย์องค์ที่สวยมากเลยพุทธรูปองค์นี้สวยมากสวยสุดยอด สักยะมุนีสวยมากๆเลยสวยจริงๆ ชมแล้วขนลุกเอ้าสวยจริงๆนะไม่ธรรมดานะ ใส่โครงทรงเครื่องสวยมาก สักยะพุทธเจ้า คือพระพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบัน
นี่หลวงพ่อดูข้างบนเห็นไหมถ้ามีพุทธรูปนี่หมายความว่ามีนั่นน่ะ
เออ เออ
เห็นไหมนี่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 
อ่า อ่าอ่า
นี่ ต้องดูตรงนี้ว่าข้างในมีรูปปั้นอะไร
อ๋อเขาจะบอกข้างบนนี่เออ
อ่าข้างบนนี่ตัวอย่าง sample
อ๋ออยู่ข้างบน
sample
ต้องอยู่ข้างบนนี้ แต่สวยมากๆเลยองค์นี้ สุดยอด
สกยมุนี
สุดยอดจริงๆนะความการ
New
สวยมากเห็นแล้วก็ขนลุกสาธุสาธุ
Shakyamuni Buddha. Ah, no, maybe the
อ่า
Online line
อันนี้องค์ของเราปัจจุบันเนี่ยศากยมุนีพุทธเจ้า เอาเลยเอาเลยโกจง อ่า
เต็มที่
จุดเลย
कसरी त्यो बत्तीको बालेको बत्ती बालेको
โอ้โห สุดยอดเลย อ่า
हँ?
एउटाको तिन सय।
อันอันละสามร้อยरुपियाँ।
อืม
त्यो फर्पिङमा भन्दा यहाँ महँगो रहेछ।
อ่า
त्यो फर्पिङमा दुई सय, यहाँ एक तिन सय रुपियाँ छ। त्यो एउटै साइजको क्या
อ่า
यहीँबाट त्यस्तो गर्छ यो।
हो।
हजुर
हिजो त्यो हामी फर्पिङमा गएको होइन, त्यहाँ दुई
जानुभयो?
अँ
เดี๋ยวหลวงพ่อลงมาก่อนแล้วค่อย
त्यो वज्रयोगिनीमा दुई सय।
ค่อยขอไป
हजुर हो,
ถ่ายไกลๆ สักหน่อย
त्यहाँदेखि हामी त्यो असुर गुफा गएको थियौँ।
เดี๋ยวหลวงพ่อถ้าลงมาก่อนเราค่อยเอาพวกเราไปชม ศากยมุนี
तर हामी गएको बेलुका बेलुका त्यति अब हेर्न पाएन है।
พุทธเจ้า เป็นบ้านเกิดของพระพุทธเจ้าเลย
त्यही
धेरै हेर्ने ठाउँ छ नि।
अँ गुफामा मात्रै गयो, त्यहाँदेखि उँभो जान पाएन।
ए त्यहाँ माथि पनि थियो।
โยมแดงเขาเรียกหามาเนี่ยเร็วๆมานี่แล้วก็โยมแดง อ่าไปโน่นเลยเข้าไปด้านหลังหลวงพ่อไป ไปเลย อันนี้บูชาศากยมุนีของพระพุทธเจ้าก็เลย
เพื่อความเจริญ
เป็นบ้านเกิดหลวงพ่อ พระพุทธองค์ด้วยเลย เป็นบ้านนี้ก็เขาปั้นจำลอง ศากยมุนีพระพุทธเจ้า สวยมากสวย
Shakyamuni Buddha.
ศากยมุนีมุตตา ศากยมุนีพระพุทธเจ้า ศากยมุนีพุทธาศากยมุนีพุทธเจ้า ศากยมุนีวัดศากยมุนีพุทธเจ้า สวยมากที่สุดแล้วเขาปิดทองนะ ตรงอาคารเนี่ยปิดทอง ปิดทองใส่ทองปิดทอง วัดวัดนี้ไม่ธรรมดา เล็กแต่ เล็กแต่ก็อลังการสุดยอดเลย เล็กแต่ก็สุดยอดของความอลังการ
Sách đến chương sinh ạ.
เล็กๆแต่ก็สุดยอดของ ความอลังการ เออ
เขาก็ละมากันนะคน
เล็กๆแต่สุดยอดของความอลังการ
อ๋อมันยังนี่เขาไปละมันยังนี่
<laughs> เราบ่นเข้าไปเลยไม่ใหญ่นี่เราบ่เลือกไป อ่ะผู้ข้าก็ขอบ่นจักหน่อยเนี่ย เนี่ยจะเข้าไปใกล้ๆสวยมาก โอ้สุดยอดเออหนูก็มา หนูก็มา เออนี่นะ อันนี้มันกระจกสะท้อนไม่สวยกระจกสะท้อนนะ โอ้ กระจกมันสะท้อน กระจกสะท้อนโยมไว้ แต่ของจริงนี่สวยมากๆเลย สวยที่สุดเลย เสียดายกระจกสะท้อนเออตรงนี้กระจกไม่สะท้อน พวกเราได้ชมสวยงามมากเลยสักยมุนี สักยมุนีของพระพุทธเจ้าสักยมุนีสาธุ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 
จะเป็นวัดที่
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สมัยก่อนในตำราของเขาจะ อธิบายถึงวัดวาต่างๆในการ
สุดยอดเลย
เพราะสมัยนั้นที่นี่เจริญรุ่งเรือง
เออ
ตอนนี้คนคนที่ไปก็อ่านถ่ายรูปไปไหนตามหาดูวัดไหนวัดไหนบางทีเรามันไม่มีวัดแล้ว
ฮะ
It will be clear.
อ๋อเขาเปิดให้ไม่ได้มีกระจก
เออเออโอ้โอ้โอ้สุด กูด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 สุดยอดเลย โอ้โหสุดยอดเลย ตอนนี้ไม่มีกระจกเลยสุดยอดสวยมากเลย
Be careful with fire.
อ่า สวยมากเลย ข้างใน อลังการนะ มีพระโมคคัลลาสารีบุตรด้วย สวยมากๆสุดยอดสุดยอดเลยสาธุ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 อหังวันทามิสาธุโยอหังวันทามิ
หนึ่งพันหกร้อย year พันหกร้อยปี
โอ้
one thousand six hundred years.
พันหกร้อยปีที่แล้ว สุดยอดจริงๆ
ช้างเนี่ยเราเอาไปจากเขา
โอ้
เห็นไหม
อันนี้ช่างนี่ก็ความละเอียดนี่ไม่ธรรมดา
นี่นะ
วัดนี่ไม่ธรรมดาด้วย
ธรรมดาเลยมหากษัตริย์สร้าง
เออโอ้โห กษัตริย์องค์ที่เท่าไหร่นะที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้นี่องค์ กษัตริย์ที่ผู้มาสร้าง
แม่เขามาดูซ่อมแซม
อ่า แค่มาซ่อมแซมตรงนี้ กษัตริย์องค์ที่เท่าไหร่
องค์ที่เจ็ด
กษัตริย์องค์ที่เจ็ด
ครับ
ของเนปาล
อืมครับผมมาใช่ไหม
กษัตริย์องค์ที่เจ็ดของเนปาลเป็นผู้มาสร้าง
อันนี้รอห้า
<laughs> รอห้าเหมือนรอห้าเหมือน
รอห้าประกาศ
ตามหาวัดตามนี่อยู่ไหน
รอห้าท่านประกาศ
เหมือนรอห้าแล้ว
ใช่ หลวงพ่อ
แน่
ก็รอห้าร
อห้าหลวงพ่อนี่
ถึงว่าว่ากษัตริย์องค์ที่เจ็ดที่ไหนรอ
รอห้าไง
แน่เป็นวัดรอห้าด้วยดิ
รอห้านี่ ใช่ท่านมาสร้างที่หลัง
ดูใบหน้าถึงว่าโอ้มันก็สุดยอดจริง
กษัตริย์ที่นี่เขาซ่อมแซมเขาเลย
ๆเออ ดูใบหน้าถึงว่ารอห้านะ
สมัยอังกฤษ สมัยอังกฤษ ก็สมัยเดียวกับรอห้านั่นแหละ ก็สมัยอังกฤษ
เออใช่ พ่อพูดถูก
ใบหน้า ใบหน้ารอห้าเลย
ห้าอยู่
<laughs> กษัตริย์สร้าง สวยมากๆวัดฮะ
ใจ เข้าใจว่าเป็นพระศากยมุนีแต่จริงไม่ใช่เป็นพระเสเมตไตร
เหรอ
พระไมตรีอริยะไมตรี
เขาว่า อ่า แต่สวย
สวยมาก เขายังให้เข้ามาดูเลย ไอ้โน่นข้างบนเขาเขา เขาปะด้วยทอง
เออ แผ่นทอง แผ่นทองเลยทั้งทั้งทั้งวิหารเลยทั้งอาราม ตีละครั้งแล้วมั้ง เพื่อความดัง
เนี่ยไปถ่ายที่เนื้อทองสำริดโบราณเป็นพันปี
ตัวไหน
ซุ้มประตูทั้งหมดเลย
ซุ้มประตูทั้งหมด
เนี่ยเป็นทองสำริดหมดเลย
โอ้ อันนี้แหละท่านบอก ซุ้มประตูทั้งหมดเนี่ยเป็นทองสำริดทั้งหมดเลยนะหลวงพ่อท่านบอก เป็นทองสำริดทั้งหมดเลยนี่สำริดคืออย่างนี้ หลวงพ่อท่านเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องสำริดนี่เป็นสำริดทั้งหมดเลย สร้างด้วยทองสำริด ทั้งหมดเลย ธรรมดาทองสำริดทั้งหมดเลย อลังการ ทองสำริดทั้งหมด เนี่ย สร้างด้วยทองสำริดทั้งหมด สุดยอด สุดยอดสุดยอดวัดนี้ใครมาอย่าพลาดก็แล้วกัน ใครมาอย่าพลาดก็แล้วกันวัดนี้วัดนี้ ใครมา เนปาล อย่าพลาดก็แล้วกันวัดนี้ สุดยอด
เยี่ยมเป็นเป็น
<laughs> อีก สิ่งนี้ก็สำริดใช่ไหม สิ่งนี้เป็นสำริดหรือเปล่านะ หินโอ้
หินดำ
หินดำ สวยมากสิ่งนี้หิน ดูระฆังตรงนี้นะพ่อ เสียงเสียงสองลูก สุดยอดสุดยอดวัด ชื่อวัดอะไรนะเนี่ยวัดหลวงพ่อวัดอะไร สวยมากใครมา ใครมาเนปาลอย่ามาอย่าพลาดก็แล้วกันวัดที่สุดยอดจริงๆเล็กๆแต่ก็ เล็กๆแต่ก็แน่นใน สุดยอดเข้ามาแล้ว ขนลุก โกจงได้พระองค์ไหนเชิญเชิญองค์ไหน
ผมมันเชิญสามองค์เหมือนวัดแรกนี่เลย
โอ้ เชิญสามองค์เลย
อะไรนะอาจารย์
ที่ประเทศอินโดนีเซียจำลองจากทำเจดีย์ที่
เออ
ที่เจดีย์ที่
เชิญสามองค์ทำไมไม่เอาไม่เอามาเอามาอธิษฐานตรงหน้านี่เลย
คือที่นี่มันนาน
มันนานกว่าไง
ฮะ
ทำไมไม่เอามาอธิษฐานตรงหน้านี่
โอ้นี่
เลย
โอ้จะริดผมเดี๋ยวพาไปไหว้ที่วัดโน้น
<laughs> องค์เดียว
ตั้งไว้ก่อนก็ยอมกลับ
เออ เอาไปแล้วก็อธิษฐานอีก
หลวงพ่อสวดทุกวัน
เสริมบารมีหลวงพ่อสวดทุกวัน
ไปตั้งห้องพระนั่นแหละ เดี๋ยวมันศักดิ์สิทธิ์ทุกวันนะ
<laughs> องค์ขนาดไหนใหญ่ไหม เลยไม่ได้ดูด้วยอาจารย์ก็เฝ้ารีบมาดู อาจารย์ก็รีบมาดูพระดูวัด อ้าว เจดีย์ อันนี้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 เรียกสถูปได้หรือเปล่าหลวงพ่อสถูปแบบนี้เรียกสถูปได้หรือเปล่า
เขาเรียกสตูปะ
สภูตะ อ๋อเด็ก ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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  ฮัลโหล
นักเรียน
เด็กนักเรียน ฮัลโหล อ่าเขาแต่งตัวอย่างนี้ เด็กนักเรียนนี่อุ้มลูกอุ้มน้อง นี่อุ้มน้อง
ไม่เอาแล้วเลย
ถ่ายแล้ว
หน้าตามัน อุดรขอนแก่น
เอออันนี้อันนี้
เหมือนกัน
เรียกสถูปแบบนี้ก็มีเนาะ อันนี้ทำจากหินหินทั้งทน หินทั้งโดดเลยนี่
อันนี้ข้างบน
โอ้แกะหินสวยงามมากเลย ฮะ
ข้างล่าง
ลายหินแกะนี่นี่หลวงพ่อเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างเนี่ยเป็น
โอ้ไม้ไม้เนาะ
ข้างบนเป็นไม้
โอ้ไม้ผสมหินหินผสมไม้นึกว่า
ลายไม้ลายดอกจิก
เออ ทำเป็นบุษบเหมือนบุษบกเลยนี่ เหมือนบุษบก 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 เหมือนบุษบกเลย
เราไปสร้างไว้
สวยเนาะ ไม่ใหญ่ โอ้ ทำบุษบกหลวงพ่อนำโชคเราขนาดนี้พอดีงามมั้งนี่นะเนาะหลวงพ่อเนาะ ทำบุษบกหลวงพ่อนำโชคเราขนาดนี้นี่ แล้วข้างในแล้วก็ ท่านประดิษฐานอยู่ข้างในโอ้บุษบกหลวงพ่อนำโชคเราขนาดนี้ ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องใหญ่แต่ ไม่ใหญ่แต่สวยงาม ทำบุษบกหลวงพ่อนำโชคประมาณนี้นี่สวยมากเลย ทำไม้ก็ดีทำหินก็ดีขนาดนี้ถ้าทำไม้นี่แกะลายสวยๆนี่สุดยอดเลย โอ้ทำบุษบกหลวงพ่อนำโชคเราประมาณนี้เนาะ คักเลยนี่ แต่ต้องทำหนาแน่น ทำหนาแน่น
นี่ไงเงินเงินไทย
โอ้เงินเงินไทยเราเนี่ยยี่สิบบาท กลุ่มของเราเนี่ยนะมั้งตก อ่า อ่า เนี่ยได้เลย ได้เลยอุ้มอุ้มน้องไปนู่นมา อืมอืม
Uncle बना।
เออ เออสบายดี เอาไลน์นี้ก็ คงจบที่นี่แหละ หน้าร้านขายพระพุทธรูป หน้าร้าน จำหน่ายพระพุทธรูป จะไปดูอันนั้นอีก เอา เอาแค่นี้ก่อน ไปคลิปหน้าค่อยดูกันอีกทีหนึ่งเอาสามสิบนาทีเอา คลิปนี้ดู วัดเก่าแก่ จบแค่นี้ก่อน